เชิญบูชาพระรัตนตรัยและสมาทาน ครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยายามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยายามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุวิสุงรักขณทายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยายามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆัง สระนังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสระนังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสระนังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสระนังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา
ระยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
พระมาจะโลกาธิปติสหัมปติ กัตอัญชลีอธิวลังอายาจทา สันติทัสสตาปารัชคชาติการเทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิทาโหนติ ปานินัน ติ ณ โอกาสบัดนี้อาตมาภาพ จะได้เริ่มปรารภแสดงพระสัทธรรมเทศนา พรรณนาคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องเพิ่มพูนกุศลศรัทธา ประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี ในส่วนแห่งการบำเพ็ญทักษิณานุปทาน เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับดวงวิญญาณ ของคุณโยมณพิช ทิมโพกลาง ซึ่งเป็นบุตรชายของท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อภิญญา ฉัตรช่อฟ้า ผู้อำนวยการหลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อันเป็นที่รักของพวกเราทุกคนในค่ำคืนวันนี้ได้รับ ศรัทธาได้รับ ความ ตั้งใจจากคณะท่านเจ้าภาพจำนวนมากด้วยกัน อันประกอบไปด้วยท่านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุรพลกุลรัชดา สุยพรหมและครอบครัว ซึ่งท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุรพลสุยพรหมนั้นท่านเป็นรองอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไป ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยด้วย และได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นันทนานันทวโรภาส คณบดีวิทยาลัยสื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยเกริก ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของท่านอาจารย์อภิญญาได้มาร่วมงาน พร้อมทั้งท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายจำนวนมาก ทั้งที่เป็นส่วนของบรรพชิตและคฤหัสถ์ ทุกคนล้วนแล้วแต่มาให้กำลังใจ ท่านอาจารย์อภิญญากันทั้งนั้น พอได้เห็นใจว่าการสูญเสียบุคคลที่เป็นที่รักนั้น นำมาซึ่งความทุกโศกเศร้าเสียใจเป็นธรรมดา และเป็นธรรมชาติของมนุษย์ทุกผู้ทุกนามว่า เมื่อเรามีความรักมีความผูกพัน ต่อใครคนใดคนหนึ่งแล้ว เมื่อบุคคลผู้นั้นมาจากไป ก็ย่อมจะต้องเสียใจเป็นธรรมดา ยิ่งรักมากก็ยิ่งเศร้าโศกเสียใจมากยิ่งทุกข์มาก แต่ทั้งนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมดาและเป็นธรรมชาติของสังขารร่างกายเหมือนกันว่า เมื่อเกิดมาในโลกนี้แล้ว ที่ชื่อว่าเที่ยง ที่ชื่อว่าเป็นอมตะนั้นไม่มี ก็เป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์ตามหลักของพระพุทธศาสนาที่ว่า เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นของที่ไม่ใช่ตัวตนเป็นอนัตตา ยึดถือไว้เป็นอมตะไม่ได้ที่ว่าเป็นความทุกข์นั้นก็คือชีวิตของเราทุกคนจะต้องประสบกับความทุกข์ สองประเภท ประเภทแรกเรียกว่าทุกข์ประจำสังขาร คือความแก่ความเจ็บความตาย ซึ่งมาพร้อมกับการเกิด เมื่อเกิดมาแล้วความแก่ความเจ็บความตายจะเป็นความทุกข์ที่รุมเร้า เวลาเราอายุมากขึ้นความสุขสบายลดลง เวลาเราป่วยไข้ไม่สบายไม่มีความสุข และเวลาเราจะตายเราใกล้ตายประคองสติไม่ได้ก็เป็นทุกขเวทนาอีกสำที่สำคัญอีกประการหนึ่ง ทุกข์อีกประเภทหนึ่งเรียกว่าทุกข์ทั่วๆไปที่เป็นแขกรับเชิญและไม่ได้รับเชิญเข้ามาในชีวิตของเราเป็นระยะระยะ แบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆก็คือ การประสบกับสิ่งที่เราไม่ชอบ การที่เราต้องเจอคนที่เราไม่ชอบ ทำงานที่เราไม่ชอบ อยู่กับคนที่เราไม่ชอบต่างๆเหล่านี้นำมาซึ่งความทุกข์บีบคั้น ไม่มีความสุข ทุกข์ที่สองก็คือการต้องพลัดพรากจากคนจากงานจากสิ่งของจากสิ่งที่เรารักหวงแหน จะด้วยเหตุใดก็ตาม ความทุกข์ก็มาเยือนเหมือนท่านอาจารย์อภิญญา สูญเสีย น้องนภิษไป ความทุกข์ก็เกิด และ ประการสุดท้ายประเภทที่สามก็คือว่า ปรารถนาสิ่งใดแล้ว ไม่เป็นไปตามที่ปรารถนาตั้งใจไว้ พูดง่ายๆว่าผิดหวัง ทั้งสามประการนี้จะเป็นทุกข์ที่เข้ามาในชีวิตเราเรื่อยๆกำหนดไม่ได้ ทุกข์หลักก็คือความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยหนีไม่พ้นแน่ แต่ทุกข์ที่ กล่าวไปเมื่อสักครู่ว่าต้องประสบกับคนหรือสิ่งที่ไม่ชอบสูญเสียของรักและผิดหวังนี้ ก็จะมาเรื่อยๆแต่สุดท้ายแล้วพุทธเจ้าทรงสอนให้เรา เข้าใจและยอมรับความเป็นจริงให้ได้ คนเราจะพ้นทุกข์ได้ก็คือยอมรับความจริงให้ได้ ถ้ายอมรับความจริงไม่ได้หลอกตัวเองไปก็มีแต่ความทุกข์เวทนา นี่ก็คือความเป็นทุกข์ สองคือความเป็นของไม่เที่ยง หมายความว่าร่างกายเรานี้ไม่สามารถจะให้คงสภาพ ได้เลย ตอนอายุ วัยรุ่นสิบห้า สิบหก ตอนอายุห้าสิบ หกสิบ ตอนอายุเจ็ดสิบ แปดสิบความเปลี่ยนแปลงความผันแปร ผ่านไปเรื่อยๆเวลาคือ ตัวทำให้เรา แก่ลง คือก็วัย วัยหรือวยะแปลว่าสิ้นไปยิ่งสูงวัยเท่าไหร่ความเสื่อมสิ้นไป ของความแข็งแรงของร่างกายก็ลดลงเท่านั้น เพราะฉะนั้นความเป็นของไม่เที่ยงก็หมายความว่าเปลี่ยนแปลตลอดเวลา และสุดท้ายเมื่อเปลี่ยนแปลมากเข้าก็เข้าสู่ความเป็นของอนัตตาคือความตาย และสุดท้ายก็ต้องตาย แต่ว่าวันในวันนี้น้องจากเราไปเร็วไปหน่อย ความทุกข์เศร้าโศกก็เลยมากขึ้นแต่นี่คือหลักธรรมดาธรรมชาติของสังขารร่างกาย เป็นธรรมดาเมื่อทุกคนเข้าใจรับทราบและรู้ตามความเป็นจริงแล้วความทุกข์ก็ไม่เกิด แต่บางคนนี่รับความจริงไม่ได้ความทุกข์เกิดมาก มี นิทานในธรรมบทขุททกนิกายธรรมปทัตตกถา ว่าไว้ถึงผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเกิดในครอบครัวที่ยากจนแต่ว่าได้สามีที่มีทรัพย์สมบัติ ต่อมามีบุตรคนหนึ่งบุตรชาย อายุได้ประมาณสองสามขวบแล้วเป็นที่รักใคร่ของทุกคน ปรากฏว่า บุตรชายนั้นเสียชีวิตกระทันหัน ทุกคนเสียใจกันทั้งบ้านทั้งตระกูล โดยเฉพาะคนเป็นแม่นี่รับไม่ได้ ไม่ให้ใครเอาศพไปไหนอุ้มศพกอดไว้ เที่ยวเดินไปเดินมาพร่ำเพ้อบ่นว่า ใครหนอช่วยลูกฉันได้บ้าง มีบัณฑิตท่านหนึ่งสงสารก็เลยบอกว่า เราไม่รู้ยาแต่ว่าเธอจงไปที่เชตวันมหาวิหารเถิด ที่นั่นมีพระบรมศาสดาท่านจะหาทางช่วยเธอได้ นางก็ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ากราบทูลขอยา พระพุทธเจ้าก็บอกว่าก็ได้นะ จะชุบชีวิตช่วยชีวิตนี้แต่ว่ามีเงื่อนไขข้อแม้ ว่าเธอจะต้องได้ วัตถุสำหรับปรุงยาก่อน อะไรพระพุทธเจ้าข้าไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดมา แต่มีข้อแม้เงื่อนไขว่าต้องมาจากบ้านที่ไม่มีคนตายเลยนะ หามาให้ได้นะถ้าหาได้ก็มีทางรอด นางก็อุ้มลูก ศพลูกเดินกระเตงไปเข้าบ้านนั้นบ้านนี้ พี่พ่อนะลุงอา หนูมาขอเม็ดพันธุ์ผักกาดสักหยิบมือหนึ่งได้ไหมเอาเลยเยอะแยะ แต่ว่าบ้านพ่อพี่ป้าน นะอาลุงเนี่ยมีคนตายไหมโอ้มีเดือนที่แล้วก็เพิ่งจะเผาไปนี่เอาเมื่อวานนี้เองศพยังอยู่ที่วัด พอไปถามเข้าบ่อยๆก็เริ่มได้สติว่า คนที่ไม่ตายไม่มี สาเหตุเพราะอะไรเพราะความรักบังตา ความผูกพันบังใจ คิดแต่เพียงว่า ตายก็ต้องฟื้นได้ นางก็เป็นทุกข์อยู่นั่นจนกระทั่งปลงได้ว่าโอ้ นี่เขาก็ตายกันทั้งนั้นแหละไม่มีใครไม่ตาย โลกนี้มีใครบ้างเล่าที่ไม่ตาย ศิษย์ที่วัดอาตมาบอกแวมไพร์มันไม่ตาย แวมไพร์มันไม่ใช่คน ถ้าคนก็ต้องตาย เพราะฉะนั้นก็เลยว่าให้เรารู้และยอมรับความเป็นจริงว่านี้เป็นธรรมดาของชีวิตทุกคน ไม่ใช่อาจารย์อภิญญาคนเดียวที่เสียลูกไปคนอื่นก็มี แต่ว่าอาจารย์อภิญญาต้องตั้งใจให้ดีว่านี้เป็นลิขิตเป็นชีวิตของทุกคนที่เกิดมาแล้วต้องประสบพบผ่าน สิ่งที่จะช่วยได้ที่สุดก็คือการยอมรับความจริงและเข้าใจในวิถีชีวิตว่าชีวิตเป็นเช่นนี้ เมื่อเข้าใจตรงนี้ได้เราก็สามารถจะข้ามพ้นความทุกข์ทรมานนี้ได้ ถามคนที่เป็นพ่อแม่มีทุกข์อยู่สามอย่าง หนึ่งก็คือ ทุกข์เพราะไม่มีลูก ความจริงไม่มีลูกก็ทุกข์ทุกข์ว่าแก่ตัวไปใครจะดูแลรักษา ข้อนี้แก้ได้มีหลานก็เอาหลานมาเลี้ยงก็ได้บ้าง สองก็คือทุกข์เพราะลูกจากไปเหมือนท่านอาจารย์เนี่ย อันนี้ทุกข์นานเคยเห็นบางคนนี่สิบปีผ่านไปก็ยังร้องไห้อยู่นั่น เพราะว่ายังปรับใจยอมรับความจริงไม่ได้ แต่สุดท้ายมีทุกข์อีกอย่างหนึ่งที่ทรมานพ่อแม่มากที่สุด ทุกข์เพราะลูกเป็นคนไม่ดี อันนี้ละต้องทุกข์จนฝ่าลูกจะตายหรือไม่ก็พ่อแม่จะตายกันไปข้างหนึ่ง นี่ทุกข์ที่สุด เพราะฉะนั้น อาจารย์อภิญญาก็ต้องเข้าใจ วันนี้ก็ เทศไปก็ คิดอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าอาจารย์อภิญญานี่เป็นอาจารย์ที่เป็นที่รักของทุกคนในมจร ทำงานด้วยจิตอาสาเงินเดือนก็ไม่รับ แล้วเป็นอาจารย์ที่ปฏิบัติหน้าที่เต็มเวลา ไม่ได้คิดว่าฉัน มาสอนฟรีสอนยังไงก็ได้ จะทำยังไงก็ได้เพราะฉันไม่ได้เอาตังค์เธอ แต่ความคิดนั้นไม่มี ทำงานประจำในหน้าที่เต็มที่เต็มความสามารถเป็นที่รักของทุกคน อาตมานั่งอยู่ตรงนี้ อุปมาก็เหมือนจะนั่งอยู่ในห้องทำงานของมจร อาจารย์มากันทุกคนทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอาจารย์อภิญญา มีคุณธรรมข้อหนึ่ง จะเกินเวลาไหมเนี่ย นานแล้วเดี๋ยวพระเถระจะบ่นนะ มีคุณธรรมข้อหนึ่ง เรียกว่าสังหาวัตถุธรรม คืออาจารย์เนี่ยมีความอบอ้อมอารี ช่วยเหลือเขาไปทั่ว ใครมีอะไรเดือดร้อนช่วยทุกอย่าง จ่ายไปไม่อั้น ขอให้บอกช่วยได้ช่วยทุกทีไม่เคยขัดเลย สองวจีไพเราะ ไม่เคยเห็นอาจารย์ พรุสวาทใส่ไข่ เป็นคนพูดเพราะ สามก็คือ สงเคราะห์ชุมชนมีงานอะไรอาจารย์พิญญาจ่ายก่อนแล้วนำหน้าอะไรนำร่อง และสุดท้ายเธอวางตน พอเหมาะเสมอต้นเสมอปลายตอนนี้ตำแหน่งไปถึง ว่าที่รองศาสตราจารย์ภายในไม่กี่วันนี้แล้ว แล้วก็เป็นผอ.หลักสูตรด้วยอันนี้ถือว่าเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว แต่ก็ในขณะที่ขึ้นไประดับนั้นก็ยังมา กินข้าวยังมาคุยยังมาเดินอยู่ด้วยกัน กับนิสิต เพราะฉะนั้นจึงบอกอาจารย์ปุ๋ยว่าแม่ปุ๋ยไม่ต้องห่วงหรอก ลูกนพิษไปแล้ว ลูกเต๋ลูกป๊อปสารพัดลูกเต็มไปหมดนะแม่เลี้ยงไปเถอะ นะจะเอาองค์ไหนก็เลือกเอานั้นนะเต็มเหมือนลูกแม่ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นแม่เสียไปหนึ่งแม่ได้อีกร้อย เพราะอะไรเพราะทุกคนให้กำลังใจแม่ทั้งนั้นแหละเพราะนั้นแม่ไม่ต้องเศร้ายิ้มเลย นะ ถึงจะเศร้าก็ต้องทนนะแม่ เพราะฉะนั้นวันนี้มาเพื่อให้กำลังใจมาด้วยความตั้งใจ และมาด้วยความเต็มใจ ท่านเจ้าภาพท่านอาจารย์นันทนานันทวโรภาสท่านอาจารย์สุรพลสุริยพงษ์และทุกๆคนครูบาอาจารย์ทั้งบรรพชิตคฤหัสถ์มีความคิดเป็นอันเดียวกันว่าต้องมาให้กำลังใจท่านอาจารย์อภิญญาอาจารย์ปุ๋ยและในขณะเดียวกันเราทำบุญให้กับน้องนภิษที่จากไปด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าทุกคนทุกท่านได้มาร่วมกันทำความดีขอสรุปอีกสักนิดหนึ่งว่าบุญเกิดจากการสร้างความดีวันนี้โยมได้บุญจากอะไรบ้างหนึ่งคือความตั้งใจดีสองสมาทานเบญจศีลครบถ้วน สามตั้งจิตเป็นกุศลเป็นสมาธิ ต่อมาฟังพระธรรมเทศนาและฟังพระคุณเจ้าสวดพระพุทธมนต์สวดพระอภิธรรม อีกคำรบหนึ่งเป็นอันจบแล้วก็ถวายพระไตรถวายจตุปัจจัยไทยธรรมทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นบุญกุศลทั้งสิ้น โบราณกบัณฑิตเขามีอุบายแยบคายสอนให้เราทำบุญเพื่อให้บุญเกิดขึ้นแก่เราแล้วก็อุทิศบุญให้กับผู้ตายคือโยมนภิษ เพราะถ้าเราไม่มีบุญเราไม่สามารถจะให้บุญคนอื่นได้เลย เหมือนกับเราไม่มีของเราก็ได้แต่พูดว่าเดี๋ยวฉันจะให้ของเธอนะแต่ไม่ได้ให้สัก